สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บอสโจมาฮอดแล้วนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะมันพอแล้วค่ะ พอกลับไปอยู่ของเก่า
บอสโจมาถึงแล้วนะครับ ลง ลงก่อนนะพ่อ
คืนนี้บ่ได้ไปตาม นั่นไง
ทองอยู่ไหนเงินทองอยู่ไหนแก้วแหวน
พอดี แล้วก็กลับแล้วก็มาที่
ปักเลย ขอเชิญท่านที่มีธูปปักตามเครื่องบวงสรวงสักการะอย่าลืมกระทงเบื้องล่าง ปักได้ทุกอย่าง
สาธุพี่น้องครับวันนี้ตอนนี้บอสโจมาฮอดแล้ว ร่วมพิธีกับอีหลาเฮาครับ สาธุสาธุนำพี่น้อง เอาเลิกเอาชัยนำกันครับ ได้มีโอกาส แวะมา
อ้อม
ไปนำกันเลยบ่
เท่
เลยลูกปักข้างล่าง
ปัก
ปักลงปัก
ใส่ในฟ้าก็ได้ ครับใส่ในฟ้าก็ได้
ใส่ดินลูกใส่ดิน
ใส่ดินก็ได้ครับ
ปักได้หลายดอกได้ลูกต้องดอกก็ได้
แคบ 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 แคบ
น้ำด้วยลูกน้ำน้ำ
Google ครับพี่น้อง กลับก่อน
ดาดฟ้าได้ไหม ไม่ดาดฟ้าเลย
สาธุสาธุครับพี่น้องยินดีแล้วก็ อนุโมทนานำ ซุ่มเย็นแล้วพี่น้องลมมาแล้วครับ มาทางนี้พระอาจารย์เพิ่นได้พรมน้ำมนต์ให้ครับ เป็นสิริมงคลแล้วก็ตามพิธีกรรมครับผม ดีครับ ดีใจครับพี่น้องได้มีโอกาสมา
อยู่ในอันนั้นน่ะตัวบักใหญ่เนาะบ่โจเนาะ บัดตัวจริงเพิ่นบัดกำลังว่าแต่เด็กน้อยผู้น้อย
<laughs>
อันนี้ก็เสี่ยวเพิ่น
พี่น้องครับ เข้าสู่พิธีกรรมแล้วครับแม่หน่อย แม่หน่อยพ่อเอก โบ้ขออนุญาตอยู่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าข้างในเพิ่นเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง บ่ได้ย่างเข้าไปเบิ่ง บ่ได้ย่างให้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายข้างนอกให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง เทิงมันแดดพร้อมพี่น้องครับ ข้างในเป็นพิธีกรรมของพระอาจารย์เพิ่น แล้วก็เป็นพิธีทางศาสนา เป็นพิธีของความศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง ขออนุญาตอยู่หม่องนี้เนาะ อาจจะบ่ได้เข้าไปเบิ่งทางในนะครับพี่น้อง เนี่ย ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นพี่น้อง เดี๋ยวผมย่างข้างนอกนี่แหละครับ โอ้ย บาดนี้พี่น้อง ซุ่มเย็น ซุ่มเย็น ได้มาเหยียบมายืนนำตั้งแต่มื้อได้ยกเสา ตั้งแต่มื้อแรก แม่แหกเริ่ม ดีใจนำครับ ดีใจนำความสำเร็จของครอบครัวของอุ๋งอิ๋ง และก็ครอบครัว สาธุพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ สาธุ
สวัสดีครับ ช่าง เดี๋ยวต้องลงข้างล่าง เจ้าภาพคงจะลงไปตอกไม่ได้ อ่ะ มา นี้ ต้นนี้
เมื่อกี้นะครับ ก่อนสิพระอาจารย์เพิ่นสิเชิญอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อกับแม่เข้าไปนะครับ มีลม ลมเย็นวืบมาบักใหญ่บักหนึ่งพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นอิหยังที่ร่มเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนิมิตหมายที่ดี ลมเย็นส่วยๆ มา อากาศแดดร้อนๆ ที่แรกครับเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อกี้มีลม ลมก้อนใหญ่มาเลย เย็น เย็นส่วยมาบาดหนึ่ง แล้วก็หายไปหลังจากที่เริ่มเฮ็ดพิธีครับพี่น้อง เป็นลมที่แบบว่าคือจั่งสื่อถึงความร่มเย็นเนาะ ผ่านมาบาดหนึ่งพี่น้องครับ โอ้ ซุ่มเย็น ซุ่มเย็นแหกหมานเด้ออีหล่าเด้อ ยินดีกับครอบครัวด้วยนะครับผม เอาพี่น้อง โบขออนุญาตลงคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดินทางไปพักผ่อนก่อนเด้อ เพราะว่ามันสายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยู่ร่วมจนจบพิธีเด้อ ขออภัยทั้งพี่น้อง แล้วก็ขออภัยทั้งครอบครัว ทั้งเจ้าภาพของบ้านอีหล่านะครับ เพราะว่ามื้อแลงก็สิได้งานต่อ สอดแจ้งคือเก่าครับพี่น้อง เดินทางต่อไปงาน ขออภัยพี่น้องหลายๆ ครับผม บ่ได้อยู่จนจบพิธีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าตอนขึ้นบ้านเฮาจั่งมาร่วมยินดีกับอีหล่าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปพ้อกันใหม่มื้อแลงครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ